สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันที่ 9 นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกของวันที่ 8 เดือน 9 กันก่อนนะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออก มาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก 0 ถึง 9 ก็คัดได้เลยแค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับวันที่ 8 นะครับฮานอยพิเศษผลออก 66118 นะครับ 661แล้วก็ 18 นะครับก็เขาผมลืมเน้นให้เนาะนะครับ ตามจริงมันก็เน้นที่เลข0นะครับตัวที่เข้าคือเลข8ครับใครนำ8ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะให้ที่87เนาะไม่มานะครับมา18ก็เข้าวิ่งรูดเลข8นะครับ ต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผลออก 49313ตัวเน้นไม่เข้าเหมือนกันนะครับเลข7ไม่เข้านะครับมาเข้าที่เลข9นะครับมาเข้าที่เลข9ก็มี93เนาะ93ถ้าจับได้94ก็จะเป็นชุดนี้นะครับแต่ว่ามันไปอยู่ในตำแหน่ง2ตำแหน่งก็คือตำแหน่งข้างหน้านะครับก็ถือว่าไม่เข้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็ชุดวินก็หลุดนะครับ ก็มี4กับ9ไม่มีเลข3นะครับ ก็ถือว่า9เข้า9วิ่งรูดนะครับ ต่อที่ VIP นะครับ VIP ผลออก343 44นะครับเด่นวิ่งรูดหลุดนะครับ0ไม่มา6ไม่มาแต่ว่าชุดวินก็เข้านะครับชุดวินเข้า43ซึ่งตัวประกบมาด้วยกันนะครับเลขเด่นหลุด สำหรับ VIP นะครับ เรามาดูแต้มรวม3หน่อยนะครับ วันนี้ให้รูดที่7กับ4มาดูกันนะครับ พิเศษมีไหมครับ7กับ4 7กับ4ไม่มีเนาะก็ถือว่า พิเศษหลุดนะครับแต้มรวม ต่อที่ฮานอยปกติก็เข้าที่เลข4วิ่งอย่างเดียวนะครับไม่เข้าลูก เราเข้าวิ่งอย่างเดียว ส่วน VIP ก็เข้าที่เลข4วิ่งลูดนะครับ เข้าที่4วิ่งลูด ส่วนเลขเบิ้ลนะครับก็เข้าที่ 44 VIP นะครับ 44 VIP ส่วนชุดวิน 6118 มีไหมไม่มีเนาะ ปกติ 9313 ก็ไม่มี VIP 43 กับ 44 ก็ไม่มีมีทุกตัวนะครับเลขแต่ไม่เข้าตัวประกบเลยวันนี้ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับชุดวินหลุดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกด้วยเนาะสำหรับชุดวิน ครับก็มาตามกันต่อสำหรับวันที่ 9วันที่ 9 เดือน 9 2568 นะครับกับฮานอย มาดูฮานอยพิเศษกันนะครับแนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณ การวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษอันนี้ชุดวิน 02891 02891นะครับเลขเด่น ได้เลข0กับเลข2ก็จับให้ ครับ2ชุด จะเป็น01กับ12ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับก็ได้ในชุดวินนะครับจับก็ได้ในชุดวิน แต่วันนี้ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือเลข2ก็จะเป็น28 29 21หรือ20นะครับ ส่วน3ตัว จับไปที่612ก็ชุดนี้เนาะ12วิ่งรูดเลข2หรือใครต้องการเพิ่มเติมก็วินเอาเลยนะครับ ครับต่อที่ ปกติ ฮานอยปกติชุดวิน 35671 เลขเด่น3กับ5เน้นในที่เลข3เนาะ จับไปที่31กับ37 731นะครับ3ตัว ก็เน้นในที่31เนาะ หรือว่าใครต้องการวินเอาในชุดวินเลยนะครับ ครับต่อที่ ฮานอย VIP ชุดวิน อันนี้ได้เลข62514เลขเด่นก็คือ6กับ2เน้นในที่เลข6นะครับ ก็จะเป็น61กับ64ส่วน3ตัวนะครับจับให้ที่461ก็เน้นในที่61นะครับ6ก็ระวังเลข9ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่วิ่งรูด ก็มาดูแต้มรวม3หน่อย ครับแต้มรวม3หน่อยวันนี้ผมให้รูดนะครับ1กับ7ส่วนเลขเบิ้ลนะครับ11กับ77ชุดวินนะครับก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับก็จะเป็น02พิเศษ35 62 62มีแล้วเนาะเอามาเฉพาะเลข6ผมเลือกเลข1แล้วกันเนาะมันได้1กับ7นะครับ หรือว่าท่านจะเอาเฉพาะเลขเด่นก็ได้นะครับ2 3 6 1 7นะครับเน้นในที่เลข1 สำหรับวิ่งรูดนะครับ ส่วนชุดวินนะครับก็สามารถเอาไปวินได้3น้อยเนาะพิเศษปกติ VIP นะครับ ส่วนตัวรูดนะครับก็จะนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดหรือว่าฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนานะครับ ก็สามารถเอาไปรูดได้นะครับสำหรับตัวรูด ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดี ในวันที่ 9 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ โชคดีกันทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ